ผู้บัญชาการรบของกัมพูชาขณะนี้คือสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้ว แหล่งข่าวเรายืนยันว่าสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้วขณะนี้ กลายเป็นคนติดโซเชียลอย่างหนักตื่นมาหรือเวลาหลับก็ละเมอ คาดว่าจะเกิดจากสาเหตุว่าไฟดูดตอนชาร์จแบตโทรศัพท์ เราแถลงได้ไหม ให้นานาชาติหยุดอย่าปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น มันทำไม่ได้ใช่ไหม มันทำได้ไหม ฮะ ว่าผู้บัญชาการบ้าไปแล้วแล้วหลักฐานดูเถอะ ตอนนั่งเนี่ยภาพนี้คือหลักฐานว่าตอนถูกไฟดูดแล้วลุกขึ้นมาหน้าเงี้ย เราสามารถจะบอกได้ไหม อ่าขอแถลงว่า อย่างมาลีเงี้ย แหล่งข่าวของเรา กองทัพไทยเตรียมจะโจมตีเราขอเรียกร้องให้นานาชาติหยุด มันยังไม่เกิด แหล่งข่าวระบุว่า อาจจะมีการเอาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้ส่งมอบไปตอนนี้ไปซื้อติดจรวดจากเกาหลีใต้ เอามาโจมตีบ้านฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต มันยังไม่เกิด ต่อไปเราบอกได้ไหม แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ รายงานว่า สมเด็จฮุนเซน จะเดินฝ่าแนวกับระเบิดที่ลูกน้องตัวเองวางเอาไว้เข้ามาที่ชายแดนที่สระแก้ว แล้วเข้ามายืนชี้หน้าด่าอะไรอย่างนี้ได้ไหม ขอให้นานาชาติช่วยหยุดฮุนเซนหน่อยเถอะ เขาบ้าไปแล้วอย่างนี้เราได้ไหม คือ มันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์อะ
ใช่ไม่ใช่พูดขึ้นเองแล้วก็อ้างอิงว่ามันเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
ได้ไหม
ได้ไหมเราบอกเรามันมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
เออหรือไม่เราก็บอก
<chuckles>
ขณะนี้ ขอให้นานาชาติช่วยหยุด กัมพูชาทีเถอะเพราะเรามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นี่แถลงโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมนะสมมุตินะ
อืมค่ะ
ว่าผู้บัญชาการรบของกัมพูชาขณะนี้คือสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้ว แหล่งข่าวเรายืนยันว่าสมเด็จฮุนเซนบ้าไปแล้วขณะนี้ กลายเป็นคนติดโซเชียลอย่างหนักตื่นมาหรือเวลาหลับก็ละเมอ คาดว่าจะเกิดจากสาเหตุว่าไฟดูดตอนชาร์จแบตโทรศัพท์ เราแถลงได้ไหม ให้นานาชาติหยุดอย่าปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น มันทำไม่ได้ใช่ไหม มันทำได้ไหม ฮะ ว่าผู้บัญชาการบ้าไปแล้ว แหล่งข่าวของเรายืนยันแน่นอน เขาได้เตรียมการจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาไม่ใช่ ได้ไหมมันแถลงไม่ได้นะ ฮะ
ไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหมคะ
เออ คือ อ้างแหล่งข่าวแล้วก็บอกว่ามันจะเกิดแล้วเรียกร้องนานาชาติหยุด เราก็จะแถลงเลย เรามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่า สมเด็จฮุนเซนขณะนี้ ได้เสียสติไปแล้ว อันเนื่องมาจากการติดโซเชียลอย่างหนักแล้วชาร์จแบตโทรศัพท์ถูกไฟดูดเวลาตีสองสิบห้านาที แล้วมีอาการชักจากนั้น ต่ออะไร จากนั้น แหล่งข่าวได้ยินแต่ว่าสมเด็จฮุนเซน ได้หมดสติไปชั่วขณะหลังจากแบตโทรศัพท์ดูด และเดินลุกขึ้นมากลางดึก ตอนตีสามยี่สิบแปดนาทีจากนั้น ได้บัญชาการว่าเอาตัวเราไปที่สระแก้วเดี๋ยวนี้ เพื่อเราจะเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปยิงใส่ ประเทศไทย เราแถลงได้ไหม ก็มีแหล่งข่าวเหมือนกัน มันแถลงไม่ได้ถูกไหมน้อง ฮะ
โอ้ยเนาะ <chuckles>
แล้ว story เนี่ยมันจริงเลยนะ
อืม
ติดโซเชียลไหม
ติดค่ะ
ชาร์จแบตไว้ที่หัวนอนไหม
ชาร์จค่ะ และโดนไฟดูดไหม
มันมีข่าวไฟดูดต้องเยอะแยะถูกไหม ชาร์จแบตอะไม่รู้ใช้สายจริงหรือเปล่าไง ใช่ไหม เออ
เจ็บท้อง
ไหน น้องเป็นอะไร นี่ไงโฆษกฮุนเซนอยู่นี่ไง <laughs> ฮะ
เออ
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 คืออยู่ดีๆสามารถอ้างแหล่งข่าวเป็นตุเป็นตะ แล้วแถลง
ค่ะ <chuckles>
มันได้เหรอ
ไม่ได้ไงคะ
มันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ถูกไหม
ใช่ ไม่ใช่พูดขึ้นมาไม่ใครพูดอะไรก็ได้ นี่ไง ชาร์จโทรศัพท์
พร้อมภาพหลักฐานเลยนี่คือหลักฐานที่เราขอแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นว่า เขาบ้าไปแล้ว เขาไม่สามารถเป็นผู้นำ ดูเถอะผู้นำที่ไหนในโลกเสียบชาร์จแบตขนาดนี้ ฮะ น้อง ใช่ไหม เออ ฮะ
โอ้ย
คือใช้คำว่าเป็นตุเป็นตะน้อง
อืม
ฮะ มาลี เธอสามารถที่จะแถลงได้ขนาดนั้น เดี๋ยว จะขอให้โฆษกกลาโหมของเราใครนะยังไม่มีใช่ไหม
ของเรามีที่เป็น
โฆษกกลาโหมที่สมน้ำสมเนื้อสักหน่อย
เหมือนมีสองท่านนะคะ ใช่ไหม
ฮะ
ที่มีเป็น
แถลงบ้างน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันทำไม่ได้
เออท่านไม่ค่อยแถลง เอาโฆษกกองทัพบกไหมคะ
มันทำไม่ได้น้อง
พลตรีวินไทย
<laughs> มันทำไม่ได้อ่ะถ้าพี่เบิร์ดพอไหว
เออ เสเบิร์ด เสเบิร์ด
<laughs> ไหน หยุดออกข่าวมันก่อนนี่ทำไมถึงจะหยุดบ้า มันเป็นความบันเทิงมากเลยการนำเสนอข่าวฮุนเซนน่ะ แล้วไม่ต้องไปเติมแต่งเลยสิ่งที่ฮุนเซนพูดสิ่งที่ฮุนเซนทำสิ่งที่ฮุนเซนเขียน มันเป็นประเด็นทั้งนั้นเลยบ้าไปแล้ว น้องจูโจ ยกตัวเองว่าเป็นไก่ย่างห้าดาวมีที่ไหน เอ้ย
นายพลหนึ่งอันหนึ่งอันนะ
เออนายพลห้าดาว
นายพลห้าดาวไก่ย่างห้าดาวค่ะ
พี่พูดอะไรไป ฮะ
ยกตัวว่าเป็นไก่ย่างห้าดาว
พี่พูดไปเหรอ
พูดค่ะ
พี่พูดไปเหรอ ฮะ <laughs> มันเป็นไปได้นะน้องไฟดูดอะ แล้วหมดสติไปตอนตีสองยี่สิบสิบห้านาที นิ่งสนิทอยู่เลยแล้วถึงเวลาตอนตีสามยี่สิบเก้านาทีรู้สึกตัวขึ้นมาลุกเดินแบบผีดิบอ่ะ อันนี้มัน fake news ไงสมมติไงน้องนึกออกใช่ไหม
วันนี้วันเกิดพอดี
เราแถลงได้ไหม แล้วหลักฐานดูเถอะ ตอนนั่งเนี่ยภาพนี้คือหลักฐานว่าตอนถูกไฟดูดแล้วลุกขึ้นมาหน้าเงี้ย เห็นไหม
หน้ายังไงนะคะ
พอแล้วทำได้ครั้งเดียว
อืม
ภูมิกับสรยุทธ์มาเอง
คุณผู้ชมบอกว่าขำไม่ไหว
อะไร ขำอะไร ผมกำลังจะสื่อสารว่า คุณจะมาอ้างแหล่งข่าวว่าไทยจะทำอย่างนั้นอย่างนี้หลักฐานอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วแถลงเป็นเรื่องเป็นราวว่าให้ไทยหยุดแล้วขอให้ อะไรนะ นานาชาติเข้ามาห้ามด่วนเลย
ช่วยยับยั้งไทยโดยทันทีให้ยุติแผนการรุกรานนี้ถ้าเป็นความจริง
อ่าพี่ถึงบอกไงว่าเดี๋ยวผมก็แถลงบ้าง อ่าอ่ากองทัพโคตราโหม ให้ผมเป็นโฆษกไหม ฮะ ผมพร้อมจะบ้านะ ฮะ เอาไหม
แถลงโต้กับมาลีทุกวัน
แถลงโต้เลยโฆษกกลาโหม ไม่เป็นทางการก็ได้ ไม่รับตำแหน่ง ไม่รับเงินเลยทั้งสิ้นเลย จะแถลงโต้เลย กลางคืนจะหลับไปแล้วก็ตื่นมามีสตอรี่ทุกเช้าเลยผมแถลงพร้อมกันเจ็ดโมงเลย